ประธานชมรม NIDA อันดามันกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณเกียรติเชิญข้างหน้านิดนึงค่ะ
เรียนนายประสิทธิ์สินสวภาครองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต กับผมนายเกียรติวิมลโสภาประธานชมรม NIDA อันดามัน และผู้เข้าร่วมโครงการใน วันนี้ทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งในกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีของโครงการ 5 ธันวาปลูกต้นราชพฤกษ์เหลืองทั้งแผ่นดิน เนื่องจากสมาคมนักเรียนเก่าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งและดำเนินงานมาครบ 42 ปี จึงได้จัดเตรียมการเชิญชวนศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน กว่า 80,000 คนร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อลดปัญหาโลกร้อน ฝุ่น PM 2.5 น้ำท่วม น้ำแล้ง และภัยจากธรรมชาติ ด้านอื่นๆให้กับประเทศชาติ โดยการปลูกต้นราชพฤกษ์อันเป็นต้นไม้ยืนต้นประจำชาติและประจำสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ NIDA ในวันที่ 5 ธันวาคม 2566 เพื่อน้อมรำลึกเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ผู้ทรงก่อตั้งสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เป็นจำนวน 99,999 ต้น ควบคุมไปทั้งภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และภาคใต้ที่มีศูนย์เครือข่ายศิษย์เก่า NIDA ตั้งอยู่ ทางชมรม NIDA อันดามันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในศูนย์เครือข่าย NIDA จึงได้จัดให้มีการปลูกต้นราชพฤกษ์จำนวน 599 ต้นณสวนเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ เพื่อให้เป็นโครงการปลูกราชพฤกษ์เหลืองทั้งแผ่นดินตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ และได้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและขอกราบ ขอบพระคุณทางเทศบาล นครภูเก็ต และในที่ร่วมสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการจัดพื้นที่ในโครงการมาณโอกาสนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอใคร่เชิญท่านรองนายกเทศมนตรี เทศบาล นครภูเก็ต นายประสิทธิ์สิงห์โสวภาคได้กรุณาให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการ 5 ธันวาคมปลูกต้นราชพฤกษ์เหลืองทั้งแผ่นดินต่อไป ขอบคุณครับ
ครับเรียน คุณเกียรติประธานชมรมศิษย์เก่า NIDA อันดามันนะครับ และก็หัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสาศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ NIDA น้องๆนักเรียนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ปลูกต้นราชพฤกษ์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 5 ธันวาคม 2566 และด้วยจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าปองดองสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนให้มีความรักความผูกพันในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จึงเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ในวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อร่วมแสดงพลังความจงรักภักดีและทำกิจกรรมจิตอาสาให้สำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยหากไม่มีทุกๆท่านที่มีความเสียสละประโยชน์ส่วนรวม ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมและประเทศชาติต่อไปในโอกาสนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ปลูกต้นราชพฤกษ์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ บัดนี้ครับ
ค่ะขอบคุณท่านรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตท่านประสิทธิ์ สินสวภาคค่ะ
ค่ะณโอกาสนี้นะคะในนามของชมรม NIDA ทางเราจะขอมอบอุปกรณ์กีฬาเพื่อปลูกอีกหนึ่งต้นกล้านะคะให้กับนักเรียนในเครือของเทศบาลขอเรียนเชิญตัวแทนค่ะท่านประธานชมรมและตัวแทนรุ่นของ NIDA
ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญท่านผู้บริหารหันหลังกลับไปที่หน้าเวทีนะคะยืนด้านหลังของท่านประธานค่ะเรียนเชิญค่ะ
ทุกรุ่นค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนรุ่นนะคะ เพราะว่าทั้งหมดนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกรุ่นของ
ค่ะ
NIDA นะคะน้องๆไม่ร้อนไม่เป็นไรนะคะลูกรอเวลาแป๊บหนึ่งเพราะตอนนี้
ค่ะเรียนเชิญแถวหน้านะคะ
พี่ๆของ NIDA นะคะ
ไปหันหลังให้กับเวทีค่ะ
ค่ะพี่ๆของ NIDA กำลังจะสร้างอีกหนึ่งต้นกล้านะคะที่จะมอบให้กับน้องๆในเครือของเทศบาล
เรียนเชิญท่าน ค่ะ
เราได้รับความร่วมมือร่วมใจจากเทศบาลอำนวยทุกความสะดวกให้เราตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มที่จะมีโครงการนี้ในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครภูเก็ตทุกท่านนะคะตั้งแต่ท่านนายกแล้วก็ท่านบริหารผู้บริหารทุกท่านแล้วก็ คณะทำงานนะคะที่ช่วยดูแลนะคะทั้งพี่ธินกรฝ่ายสวนนะคะพี่บรรนอมฝ่ายสำนักปลัดและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันก็มีสิทธิ์เข้าไปถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆและขอบพระคุณทุกความร่วมมือของ ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะเรามีใจเดียวกัน ใจที่รักพ่อหลวงของแผ่นดินนะคะ NIDA ทุกท่านเชิญค่ะขอเรียนเชิญ NIDA ทุกท่านนะคะ ขอภายในเวลาตรงนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะที่
ขอเรียนเชิญ NIDA ทุกท่านเลยค่ะเข้ามาถ่ายรูปร่วมกันถือเป็นโอกาสดีที่เราได้รวม
ค่ะ เป็นการ
NIDA ทั้งภูเก็ตนะคะ
ส่งมอบอุปกรณ์นะคะ
NIDA ท่องเที่ยวเชิญค่ะ NIDA ท่องเที่ยวเชิญนะคะ ขอเชิญมาถ่ายภาพร่วมกันหน้าเวทีนะคะขอเรียนเชิญนะคะ
ค่ะ สำหรับศิษย์ NIDA เรียนเชิญเลยนะคะ
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวแอนตามไปหลังค่ะขอเรียนเชิญ NIDA ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
จ้ะ
NIDA รปสทุกรุ่น 1-6 นะคะรุ่นพี่รุ่นน้องเราคือ NIDA เดียวกันนะคะ
ค่ะในส่วนนี้